เปิดท่าทางแอมไซยาไนด์ ทำกลางศาลน่าตกใจไม่มีสลด เปิดพฤติกรรมไม่มีสลด จากคดีใหญ่แอมไซยาไนด์วางยาฆ่าชิงทรัพย์ โดยวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ศาลอาญาพิพากษาประหารชีวิตแอม สรารัตน์ จำเลยที่หนึ่ง สามีจำเลยที่สอง จำคุก หนึ่งปีสี่เดือน และทนายพัฒน์จำเลยที่สาม คุก สองปีไม่รอลงอาญา พร้อมชดใช้ผู้เสียหายกว่า สองล้านบาท ทั้งนี้มีการรายงานว่าตลอดการฟังคำพิพากษาแอมกับทนายพัฒน์คุยกันตลอด ตำแหน่งการยืนคือแอมยืนตรงกลาง ทนายพัฒน์ยืนด้านซ้าย และพันตำรวจโทวิทูลยืนด้านขวา ซึ่งในขณะที่ได้ยินคำพิพากษาจำเลยทั้งสามคน ไม่มีท่าทีสลดหรือแสดงอาการเสียใจ และมีบางจังหวะที่จำเลยทั้งสามหันมาคุยกันแล้วหัวเราะออกมา